สวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะฮะกับช่องบ่าวซ่อน ชาแนล นะครับ เอ้า ได้ยินเสียงอะไรเห่าเอ้าเอ้า ตอนนี้คุณแม่ก็กำลัง รดน้ำต้นไม้นะครับ ได้ยินแต่เสียงเด็กน้อยอ้องอ้องนะครับ ปาดแดด แดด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  รับเงินก็อยู่นี่นะครับ หัวคอเข้ามาแล้วบะ
ยัง
อ้าย
นอนตอนบ่ายได้ ชวนเขามาเพิ่นบ่เข้ามา ไปไป
เสียงอีหยังน่ะฮะ เสียงอีหยังน่ะเฮ้ยได้ยินเสียงไหมเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยโอ้ย หืม เอาเอา เอาอะไรมาครับหืม เอา โอ้ย โอ้ย แต้มแต้ม อ้วนอะไร อ้วนอ้วนอะไรครับโอ้ย อีหยัง ไปไปไปวิ่งเองไปเร็วๆ ไป โอ้ย โอ้ย อืม ลิงมาแล้วลิงน้อย แต้มแต้ม เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย อืม ยังเข้ามาอ้อนลุงเลยฮะอืม เอ้ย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  เอ้ยมีเด็กหิวข้าวมาแล้วเนาะเดีย อีน่าเนี่ย อีน่าให้หยังฮะ ฮะวัน ฮะ อืมอืมอืม ไม่ อ่อนอันนี้มันยัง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 ไงฮะ โอ้ย หืม โอ้ย ปิ้ว หูพับเลย ปิ้วปิ้ว หืม ตุ้ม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  เอาน้ำเงินกูเหรอ ดูนะฮะ สงสัยจะหิว เอ้า น้ำพร เฮ้ย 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 อืม ดูยายนั่น รดน้ำต้นไม้อยู่น้อย ไปช่วยยายไปเร็ว ไปน้ำพรหน่อยเร็ว ไป ไปเร็วมามาโอ้ย ไปเลยปี๊บช่วยยายเร็ว ไปเร็วช่วยยาย โอ้ย เอา เอาอีหยังมาละบาทเนี่ย ฮะ เอาเอา เอา ดึงซ้ายดึงขวาดึงซ้ายดึงขวานะครับ <laughs> จูเนียร์ มานี่เร็ว มาเร็วมาเร็ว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  มาเร็วมันแดดอ่ะนะเร็ว มา โอ้ย เมื่อยเล่นแล้วบ่ฮะ เมื่อยเล่นแล้วบ่อืม เฮ้ย อะไรเนี่ยมันก็ก็จะเมื่อรุ่งอะไรฮะโอ้ยจุ๊บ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 โอ้ย โอ้ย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  ขี้ดื้อนี่โอ้ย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 มันโจ้มันโจ้ อ่ะ อ้าย อ่ะ คือเหม็นตะญาเถอะฮะ เหม็นตะญาเถอะ ฮะ เบื้องหู เพ มันเริ่มเดืองอีกแล้วเนี่ยฮะ นี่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  นั่น เริ่มเดืองอีกแล้ว อืม โอ้ยโอ้ยสู้ โอ้ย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  อ้วนอ่ะนี่ ว้ายอันนี้ นั่งลงอีหลาน่ะนั่งลงเออ เออ ตุ้ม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  ทุกท่านครับผมขออนุญาตนั่น นั่นนั่น อาอยู่เด้อ อ่า